สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีวิธี อ่า ง่ายๆนะครับ วิธีดีๆมาฝากนะครับสำหรับการ ถอด แม่เหล็กฮาร์ดดิสก์นะครับ คือแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์นะครับ เวลาเรา เราถอดตัวแม่เหล็กออกมานะครับ เราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ คือจะได้ตัวแม่เหล็กมาแล้วก็จะมีแม่เหล็กติดอยู่กับแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ บางทีเราไม่ได้ต้องการใช้แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ เราจะต้องการใช้แค่ตัว ตัวแม่เหล็กนะครับ ก็เราจะใช้วิธีถอดยังไงนะครับ อันนี้ตัวที่ถอดไปแล้วเนาะ เราจะใช้วิธีไหนในการถอดตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ เวลาเราถอดอ่ะมันจะชอบมีปัญหาที่ว่าแม่เหล็กมันแตกเนาะ นี่นะ มันจะแตกมาแบบนี้นะครับ เวลาเราเอาอะไรตีเนี่ยมันจะแตก นะครับ ทีนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสวยนะ เป็น แม่เหล็กฮาร์ดดิสก์เก่าแล้วนะครับ พอดีผมหาตัวใหม่ไม่เจอ อ่ะ ไม่ใช่หาไม่เจอหรอก ก็คือไอตัวที่ดีผมเอาไปใช้แล้ว นะครับ ก็เหลือตัวนี้ เดี๋ยวเอามาทำให้ดู ครับ ก็ใช้เป็นเหล็กบาร์นะครับ ของผมจะใช้ใบมีดคัตเตอร์นะ ก็ตัว เรียกว่าตัวหนาๆหน่อยนะครับ ถ้าตัวบางไม่แตกง่ายครับ ก็เวลาเนี่ยที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ ถ้าใช้ไขควงนะครับ หรือว่าเหล็กแหลมตอก มันจะแตกนะครับ มันไม่ออกเนาะ นี่นะครับ ตัวสะเก็ดมัน นะครับ ก็วิธี ที่ดีนะครับ ใช้ อะไรนะ ใบคัตเตอร์นะครับ นี่นะครับ ให้เราวางตรงร่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีเหล็กเดือยอยู่นะ วางไม่ได้เนาะ ให้วางตรงร่องตรงนี้นะครับ อ่ะ ฝั่ง ฝั่งคมครับ วางเลยนะครับ อันนี้เนาะ ก็วางกับโต๊ะกับอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จับไว้นะครับ จับตรงนี้ไว้นะครับ ระวัง ระวังมือเนาะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ จับตรงนี้ไว้นะครับ เอาสักเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ นี่เนาะ แล้วจับเอามือจับระหว่าง มีดกับ แม่เหล็กนะครับ จับเงี้ย โอเค แล้วก็ใช้ ด้ามไขควงก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ตอก เน้นเป็นพลาสติกนะครับ หรือว่าไม้ก็ได้นะครับ ตอกแรงๆทีหนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะหลุดออกมานะครับ โดยที่มันไม่แตกเนาะ นะครับ ดูตรงนี้นะครับ อย่างมากมันก็จะลอกแค่ตัว เคลือบตัวอะไร ตัวเงินเงินหมัดของมันนะครับ ไอตัวเคลือบเงินนะครับ บางทีมันก็ไม่หลุดนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กมันค่อนข้างเก่าแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเราก็ปาดออกนะครับ แล้วก็ใช้จะได้แผ่นตัวนี้มานะครับ คือไม่แตกไม่อะไรเนาะ ผมมีอันแตกอยู่นะ อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะ เราต้องการเอามาแปะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้แค่ตัวนี้มันนะครับ ถ้าเราตอกออกมาไม่ดีมันก็จะแตก เราก็จะใช้ไม่ได้แล้ว ตัวเหล็กตัวนี้นะ อันนี้แหละที่ตอกออก อันนี้ผมใช้แค่ควงนะ พอดีหา ตอนนั้นคือมันหามีดคัตเตอร์ไม่เจอ <laughs> นะครับ ผมก็เลย รีบด้วยนะครับ ผมก็เลยตอกเลย แต่ พอดีเจอตัวนี้พอดีก็เลย มีแม่เหล็กเก่าเหลืออันนึง นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าปัญหานี้เจอแน่นอนนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ ต้องการนะครับ ถอดเอาแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์ตรงนี้นะครับ แต่จะตีออกยังไงนะครับ ไม่ให้มันแตกเนาะ ผมว่าหลายคนต้อง ต้องเจอแน่นอน ถ้าสำหรับคนที่ ถอดเอาแม่เหล็กนะ นะครับ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ ทำไว้นะครับ เพื่อ อ่า เพื่อนๆหรือผู้ชมนะ่ะ เข้ามาดูวิธีการถอดแม่เหล็กนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้มันดูสวยงามเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ โอเคครับ สั้นๆครับ